สำหรับกรณีที่น้องๆไม่รู้ว่าเป็นธาตุสมมุติอะไร ก็สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้แต่อาจจะเสียเวลากว่านิดนึง ข้อแรกบอกเลยว่า C มีแรงยึดเหนี่ยวนะเป็นพันธะโคเวเลนต์จริงไหมเป็นข้อสอบที่ใหม่ที่สุดใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วคำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่คิดว่าเคมียากเกินไป ไม่พร้อมที่จะทำความเข้าใจ เพียงชมคลิปนี้ก็จะพลิกชีวิตคุณไปเลย วันนี้รายการเคมั้ยเคมีกับครูบิ๊กนะคะ ก็จะมาพูดถึงข้อสอบ ONET ปี 63 ซึ่งเป็นข้อสอบที่ใหม่ที่สุดใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว วันนี้เราจะหยิบยกบทของพันธะเคมีมาเล่าให้ฟังว่าข้อสอบพันธะเคมีที่ออกเยอะมากในส่วนของ ONET เคมีเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูข้อสอบการอันดับแรกเลยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครูบิ๊กก่อนเลย ใครไม่กดครูบิ๊กไม่เล่าจริง ๆ ด้วย เพราะว่าเป็นข้อสอบใหม่ล่าสุดเลย กดยางกดยาง อ่ะถ้ากดแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยว่าข้อสอบมีอะไรกันบ้าง ไปลุยกันเลยค่ะ สำหรับคำถามที่ทิ้งท้ายเอาไว้ในครั้งที่แล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่าใครบ้างตอบถูก ไปดูคำถามกันเลยนะคะ มีกขขอให้สารเคมีมา ซึ่งสารแรกเลยเป็น XY ห้อย2บอกข้อมูลมาว่าเป็นสารประกอบไอออนิก เอ๊ะ เป็นไอออนิกคืออะไร JW ห้อย 3 เป็นไอออนิกอีกเช่นกัน ส่วน ZQ ห้อย 4 อันนี้เป็นสารประกอบโคเวเลนต์ keyword สำคัญก็คือการที่มันเป็นสารประกอบไอออนิกแปลว่าคนหนึ่งต้องเป็นโลหะ อีกคนหนึ่งต้องเป็นอโลหะ นั่นหมายความว่า XY ห้อย 2 ก็คือ x ต้องเป็น 2 บวก และ y ต้องเป็น 1 ลบ นั่นหมายความว่า x ก็ควรจะต้องเป็นหมู่ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ 1 นะเป็น x หมู่ 2 ส่วนข้อ 2 y ต้องเป็นหมู่ 7 เพราะ y ต้องเป็นประจุ 1 ลบ หมู่ 7 มีประจุเป็น 1 ลบจริง ๆ ด้วย ข้อนี้ก็น่าจะถูกต้องอีกเช่นกัน ตัวเลือกที่ 3 J นะ J มาจากข้อมูลของสารประกอบขอไข่ ซึ่งเป็น JW ห้อย 3 สารประกอบไอออนิกอีกเช่นเดิม หมายความว่า J ควรเป็นอะไรลูก ก็ต้องประจุ 3 บวกถูกไหมลูก แล้วก็ W เป็นประจุ 1 ลบ 3 ตัวจะได้เป็น 3 ลบพอดีกัน การที่ J เป็นประจุ 3 บวก แปลว่า J ต้องเป็นหมู่ 3 ถูกต้องนะคะ ดังนั้นตัวเลือกที่ 3 บอกว่า J เป็นหมู่ 5 จึงเป็นคำตอบที่เป็นไปไม่ได้นั่นเอง ตัวเลือกที่ 4 และ 5 คุณบิ๊กจะเฉลยให้ฟังว่าทำไมถึงถูกต้องเช่นเดิม W เป็นหมู่ 7 เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าประจุ 1 ลบ แปลว่า W ควรเป็นหมู่ 7 และสุดท้ายตัวเลือกที่ 5 ซึ่งเป็น Z มาจากสารประกอบ ZQ ห้อย 4 ซึ่งเป็นสารประกอบโคเวเลนต์แปลว่า Z ต้องเป็นหมู่ 4 ถูกต้องค่ะ ดังนั้นข้อที่เป็นไปไม่ได้ต้องตอบตัวเลือกที่ 3 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกบ้างไหมเอ่ย ข้อนี้เราก็จะมาขยับความยากขึ้นอีกนิดนึงนะเราจะไปกันต่อไม่รอแล้วนะสำหรับข้อ 2 ข้อมูลแสดง เลขอะตอมแล้วก็เลขมวลของธาตุสมมติให้มาเป็น A B C D อีกละธาตุสมมติ 4 ตัว อันดับแรกเลยหนูต้องรู้ก่อนว่าธาตุสมมติเหล่านี้เป็นใครลูกนะเลขอะตอมมี 13 15 20 แล้วก็ 35 นะซึ่ง A เลขอะตอม 13 แปลว่าเป็นอลูมิเนียม B boy เลขอะตอม 15 แปลว่าเป็นฟอสฟอรัส C cat 20 ก็คือแคลเซียมนั่นเองและ D dog 35 คือโบรมีนสำหรับกรณีที่น้องๆไม่รู้ว่าเป็นธาตุสมมุติอะไร ก็สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้แต่อาจจะเสียเวลากว่านิดนึง ทีนี้ไปดูข้อมูลที่ให้มากันตัวเลขที่ 1 บอกว่านะ A 3บวกกับ C 2บวกมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกันจริงไหมนะ A 3บวกแปลว่าเสียอิเล็กตรอนไป 3 ตัวจาก 13 เสียไป 3 จะเหลือเพียงแค่ 10นะแปลว่าจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ 2 8 ในขณะที่ C 2บวกซึ่งเป็น 20 เสียไป 2 อิเล็กตรอนเหลือ 18 ไม่มีทางเท่ากับ 10 แน่นอนนะ 18 อิเล็กตรอนจะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 288 แปลว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนมันไม่เหมือนกันเลย ตัวเลขที่ 2 บอกว่า A มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากกว่า C cat จริงไหม A คือใครเหมือนเดิม A คือหมู่ 3 ซึ่งค่อนข้างเฉื่อยต่อการเกิดปฏิกิริยา ในขณะที่ C cat เป็นหมู่ 2 ว่องไวกว่านะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงบอกว่านะ A มีความว่องไวกว่า C จึงเป็นตัวที่ผิดค่ะนะเพราะอลูมิเนียมหมู่ 3 ต้องช้ากว่า C cat ซึ่งเป็นแคลเซียมหมู่ 2 ค่ะ ข้อ 3 บอกว่า A และ C เป็นโลหะ ในขณะที่บอยและด็อกเป็นอโลหะ ทดาจริงไหมจริงแน่นอนเพราะว่าอลูมิเนียมกับแคลเซียมเป็นโลหะแท้ๆในขณะที่ฟอสฟอรัสกับโบรมีนเป็นอโลหะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ ส่วนตัวเลขอีก 2 ตัวผิดตรงไหนเดี๋ยวบิ๊กชี้ให้ดูกัน ข้อ 4 บอกว่า C มีสถานะเป็นแก๊สว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมี แคลเซียมเป็นโลหะจ้ามันเป็นของแข็งเป็นก้อนๆเลยจึงไม่ใช่แก๊สข้อความนี้จึงผิดเช่นกัน และตัวเลือกสุดท้ายบอกว่าธาตุ B boy มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 3 มากกว่า D dog นะคะซึ่งไม่จริงอีกเช่นกัน จะเห็นได้ว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ A 3บวกกับ C cat 2บวกไม่เหมือนกันเลย คนนึงเป็น 28 อีกคนเป็น 288 ไม่เหมือนแบบนี้ก็แปลว่าผิดแน่นอนค่ะ ข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะบอกมาว่าเป็นธาตุสมมติอีกแล้ว A B C D โจทย์ชอบให้มาเป็นธาตุสมมุติ หน้าที่ของเราคือจะต้องพยายามหาข้อมูลให้ได้ว่ามันเป็นใคร ตัวแรกให้มาบอกว่าสาร A เป็นสถานะของแข็งมีจุดเดือดสูง ของแข็งจุดเดือดสูงน่าจะเป็นใครนะ ก็น่าจะเป็นโลหะแน่เลย จากนั้นบอกว่าทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำนำความร้อนกับนำไฟฟ้าได้ดี เป๊ะจ้ามันคือโลหะ ส่วน B boy เป็นการเกิดปฏิกิริยาระหว่างธาตุสองธาตุซึ่งมีผลึกเป็นสีขาวจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงอีกแล้ว อันนี้ถ้าเกิดจากสองธาตุก็ต้องแปลว่ามีโลหะกับอโลหะ แปลว่าเป็นสารประกอบไอออนิกซึ่งมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงถูกต้องค่ะ บดให้เป็นผงละเอียดแล้วก็ละลายน้ำได้ดีก็แปลว่าเป็นสารประกอบไอออนิกชัวร์ๆละ ส่วนสาร C เป็นธาตุที่มีสถานะเป็นแก๊ส มีสีว่องไวต่อปฏิกิริยาเคมี และเมื่อทำปฏิกิริยากับโลหะ จะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกอะถ้าอยู่กับโลหะแล้วเป็นไอออนิกตัวมันก็ต้องเป็นอะโลหะ ชัดเจนนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ D dog เป็นธาตุที่มีสถานะเป็นของแข็งระเหิดง่าย มีไอสีม่วง ติ้งตึงนะสีม่วงแบบนี้เลยค่ะนะไอโอดีนไอห้อย2มีสีม่วงเป็นสมบัติจำเพาะตัวของสารที่เราควรรู้ ทีนี้โจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อแรกบอกเลยว่า C มีแรงยึดเหนี่ยวนะเป็นพันธะโคเวเลนต์จริงไหม C เป็นอโลหะบอกไปแล้ว แปลว่ามันเป็นหมู่7แล้วมันเป็นอโลหะ แปลว่าเป็นสารประกอบโคเวเลนต์แต่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลไม่ใช่แรงโคเวเลนต์ค่ะมันคือแรงลอนดอน พันธะโคเวเลนต์เป็นแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลต่างหากแสดงว่าข้อนี้ผิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าชื่อแรงไม่ถูกต้อง ส่วนตัวเลือกที่ 2 บอกว่า C cat เป็นพันธะไอออนิกกับโซเดียม ซึ่งมีสูตรเป็น NaC ห้อย 2 ก็ผิดอีกเช่นกัน เหตุผลเพราะว่า Na เป็นบวก 1 ถ้ามันเป็นหมู่ 7 มันก็ต้องเป็นลบ 1 แปลว่าสูตรที่ถูกต้องควรเป็น Na กับ C เฉยๆนะคะ ส่วนตัวเลือกที่ 3 โจทย์บอกว่าเมื่อนำ A กับ D มาสร้างพันธะกันจะเป็นการใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกัน ซึ่งถือเป็นพันธะโคเวเลนต์ก็ผิดอีกเช่นกันเหตุผลเพราะว่า A นั้นเป็นหมู่ 1 ส่วน D dog เป็นหมู่ 7 การที่หมู่ 1 อยู่กับหมู่ 7 โลหะอยู่กับอโลหะ เราถือเป็นพันธะไอออนิกข้อนี้จึงเป็นข้อที่ผิดสำหรับตัวเลือกที่ 4 นะคะ โจทย์บอกว่าเมื่อนำธาตุ B boy มาสร้างพันธะกับ A อะตอม B จะรับอิเล็กตรอนกลายเป็น B ลบฮัลโหลนะโจทย์บอกอยู่แล้วว่า B boy เป็นสารประกอบไอออนิกไม่ได้เป็นธาตุอันนี้ผิดชัวร์ๆไม่ต้องสงสัยเลยสำหรับตัวเลือกสุดท้ายตัวเลือกที่ 5 ซึ่งน่าจะเป็นคำตอบของเราบอกว่าเมื่อ A สร้างพันธะกับอะตอมคลอรีน A จะให้อิเล็กตรอนกลายเป็น A 1บวกซึ่ง A เป็นหมู่1เสีย 1 อิเล็กตรอนเกิดเป็นประจุ1บวกอยู่กับคลอรีนซึ่งเป็น1ลบทดาจริงนะคะ ข้อนี้จึงตอบข้อ 5 ค่ะ ได้ไหมเอ่ยนะข้อนี้ก็ไม่ถึงกับยากมาก น้องๆ น่าจะทำกันได้ อย่างที่คุณบิ๊กบอกไปแล้วตอนต้นว่าพันธะเคมีเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะมาก เฉพาะ ONET ปี 63 ปีเดียวได้ไป 3 ข้อ แต่จริงๆ มีมากกว่านี้อีก ดังนั้น ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมความรู้ให้ปึกเป๊ะปัง เราทำข้อสอบ ONET 63 ได้แน่นอนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ น้องๆ สามารถร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ได้ เพื่อลุ้นรับของรางวัลของเรา เราจะเฉลยกันในสัปดาห์ถัดไป ข้อนี้ถามว่าเกลือชนิดใดเมื่อนำมาละลายน้ำแล้วให้สารละลายที่มีค่า pOH น้อยกว่า 7 อันนี้เป็นข้อสอบตัวจริง PAT 263 บอกแล้วคุณบิ๊กเอาโจทย์ใหม่ล่าสุดใหม่ที่สุดไม่มีใหม่กว่านี้อีกแล้ว มาให้น้องๆได้ลองทำกัน ตัวเลือกมีอยู่ว่าข้อ 1 KBr เอ๊ะใช่ไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตัวเลือกที่ 2 KNO ห้อย 2 ตัวเลือกที่ 3 KNO ห้อย 3 ตัวเลือกที่ 4 NH4Cl และตัวเลือกสุดท้าย NH4 ห้อย 2 กับอีก SO4 ถ้าคิดคำตอบออกอย่าลืมนะคะ ตอบคำถามนะท้ายคลิปนี้เลย พิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ และพี่แอดมินจะสุ่มเลือกผู้โชคดีเพื่อรับของรางวัลพรีเมียมสุดเก๋จาก WE BY THE BRAIN ค่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับข้อสอบ ONET ถึงแม้นะข้อสอบ ONET จะเป็นคำถามพื้นๆแต่สิ่งที่สำคัญอยู่เบื้องหลังคำถามคือ ความรู้ที่เราต้องมีต้องเตรียมความรู้ให้พร้อมก่อนที่จะเข้าห้องสอบสำหรับใครที่อยากจะปูความรู้พื้นฐานดีๆ สามารถมาเรียนกับครูบิ๊กได้ที่ We by the Brain นะคะ แล้วพบกับครูบิ๊กได้ใหม่ในรายการเคมั้ยเคมีในสัปดาห์หน้านะคะ